ผู้ส่งจะต้องผ่านกระบวนการนะคะมากมายนะคะซึ่งแสดงถึงความตั้งใจ เต็มใจนะคะแล้วก็สุขใจที่จะทำกระบวนการนั้นๆนะคะตั้งแต่เลือกกระดาษนะคะที่สวยงามนะคะเลือกข้อความนะคะแล้วก็เลือก ลายมือนะคะที่จะเขียน เรื่องอารมณ์ที่จะใส่ลงไปในภาษาเขียนนั้นนะคะเลือกซองเลือกกระดาษแล้วก็เลือกสแตมป์ เดินไปที่ไปรษณีย์แล้วก็ส่งนะคะ แล้วก็รอคอยวันที่ผู้รับจะได้รับสารนั้นแล้วก็ ตอบกลับมานะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกดีๆที่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยอยากจะรักษาให้คงไว้อยู่กับสังคมไทยนะคะก็เป็น
ชีวิตเราบางทีเนี่ยแทนที่จะรีบเนี่ยช้าลงบ้างนะคะการเขียนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เอาความช้ามาเป็นคุณค่านะคะเมื่อกี้พี่จุ๋มอธิบายนี่พี่ซึ้งมากรู้สึกผิดเลยว่าเออเราไม่ได้เขียนจดหมายมานานแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับไปเขียนเพราะว่าเออจริงมันใช่นะคะลายมือเนี่ยมันก็บอกอารมณ์เราใช่ไหมคะว่าตอนนั้นรักอยู่เครียดอยู่หรืออะไรมันมันมีคุณค่ามากเหลือเกินค่ะทีนี้พี่ก็เลยคือแกรมมี่เราก็เชื่อว่าทำดีได้ดีนะคะเมื่อเราคิดโครงการดีๆขึ้นมาจริงๆเป็นหนึ่งเพลงของพี่เบิร์ดที่เราคิดขึ้นมานะคะชื่อเพลงเขียนคำว่ารักแล้วในนั้นเนี่ยเราก็สอดแทรกสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารและรณรงค์ว่าช้าลงเถอะเขียนจดหมายถึงคนที่เรารักมันมีคุณค่าก็เมื่อเรา